ไปต่อกันที่อีกหนึ่งคดีที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเช่นเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของการตรวจสอบอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ถูกกล่าวหานะครับว่ามีการเรียกรับเงินจากผู้ใต้บังคับบัญชาวันนี้นะครับทางตัวแทนของมูลนิธิสืบนาคะเสถียรได้ไปยื่นหนังสือเพื่อทวงถามความคืบหน้าการสอบสวนข้อเท็จจริงของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมกับมีการขอให้มีการคืนความชอบธรรมให้กับบุคลากรของกรมอุทยานที่ก่อนหน้านี้นะถูกโยกย้ายอย่างไม่เหมาะสมและไม่เป็นธรรมครับ เรื่องนี้นะครับทางด้านของคุณภานุเดชเกิดมะลิเลขาธิการมูลนิธิและตัวแทนของมูลนิธิสืบนาคเสถียรได้ไปยื่นหนังสือทวงถามความคืบหน้านะครับการคืนความชอบธรรมให้กับบุคลากรกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีเรียกรับสินบนซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางมูลนิธิเองก็ได้ออกแถลงการ คืนความชอบธรรมให้บุคลากรและการบริหารงานในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเมื่อวันที่สองมกราคมจนถึงวันนี้นะครับผ่านมาแล้วสองสัปดาห์แต่ยังไม่มีความชัดเจนในกระบวนการตรวจสอบของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือการออกมาชี้แจงการคืนความชอบธรรมให้กับบุคลากรของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ย้ำเลยนะครับว่ามูลนิธิได้ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นและมองว่าการคอร์รัปชันเป็นปัญหารุนแรงระดับต้นๆการกระทำเหล่านี้บั่นทอนกำลังใจของบุคลากรเป็นอย่างมากครับ
วันนี้ก็มีการมายื่น สาม ข้อเรียกร้องนะคะ บอกว่าเป็นอีกแถลงการฉบับหนึ่งด้วยนะคะ บอกว่าอยากจะให้ทางกระทรวงเนี่ยตรวจสอบแล้วก็แก้ปัญหา โดยควรตรวจสอบเส้นทางการเงินในขบวนการทุจริต ขอให้ขยายผลเชื่อมโยงไปถึงผู้ร่วมกระทำผิดทั้งหมดในทุกระดับชั้น โดยเฉพาะผู้ที่มีรายชื่อปรากฏอยู่บนซองที่พบในห้องทำงานของอธิบดีกรมอุทยาน บุคคลเหล่านี้เนี่ยควรโยกย้ายเพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปอย่างยุติธรรมและโปร่งใส และขอให้กระทรวงเนี่ยจัดแถลงความคืบหน้าการสืบสวนในทุกสัปดาห์ด้วย เพราะว่าเป็นคดีใหญ่ทุกคนให้ความสนใจนะคะ
อืม นะครับโดยขอให้กรมอุทยานเนี่ยออกมาชี้แจงความคืบหน้าในการคืนความชอบธรรมให้แก่บุคลากรที่ถูกโยกย้ายอย่างไม่เหมาะสมและไม่เป็นธรรมด้วย เรื่องนี้นะครับทางรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับคุณรุ่งนภาพัฒนวิบูลย์ก็มั่นใจนะครับว่าการตรวจสอบจะแล้วเสร็จภายในสามเดือนเจ้าหน้าที่ตอนนี้ไม่ได้นิ่งเฉยกับเรื่องทั้งหมดครับ
กรอบเวลาที่ทางมูลนิธิสืบนะคะคาดหวังสามเดือนใช่ไหมคะคุณบอยสามเดือนนะคะก็คิดว่าตรงนี้นะคะจะมีจะมีความคืบหน้าแน่นอนนะคะ ในส่วนในส่วนของ Career Path ก็ดีนะคะในส่วนของการที่จะพิจารณานะคะบุคคลเนี่ยให้ให้ลงตามตำแหน่งนะคะแล้วก็มีความเหมาะสมมีประสบการณ์นะคะก็ขอให้เชื่อมั่นนะคะ
ก็บอกว่า สาม เดือนเนี่ยน่าจะได้เห็นผลการสอบสวนนะคะ การตรวจสอบจากทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ